สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับ กับแอปหมากฮอสขั้นเทพ ขึ้นไปตัวนี้ตัดข้างนะครับ คู่แข่งมาไวเหลือเกิน ตัดไวเลยทีนี้ ค้ำไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ขึ้นไปนี่ไว้ก่อน แทรกกินเข้ามา นี่คือแผนลวงนะครับใครแทรกนี้คิดผิดนะ <laughs> ใครแทรกนี่คิดผิดนะครับ ใครที่แทรกตัวนี้เข้ามา ใครที่เป็นฝั่งหงายเนาะในกรณีนี้คือแผนลวงของฝั่ง เดินก่อนเขานะครับ อย่าเข้ามานะครับ คุณต้องเดินตัวอื่นเท่านั้นถึงจะดูดี ขึ้นไป กินเข้ามาตัวนี้เราก็กินสถานไปทางโน้นเลย อันนี้เป็นต่อเยอะแล้วครับทีนี้ ขึ้นไป ตัวนี้โผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นไป โผล่ขึ้นไปแทรก ต่อไว้ ลองไล่ดูหมากดูนะครับว่าเราจะชนะไหม7 มา 10 7 มา 10ก็ตันแล้ว ก็เหลือแค่2 มา 7หรือ2 มา 6เราก็เดิน17 13เลยจบนะครับ นั่นแหละครับไล่ดูหมาก ขึ้นไป มานี่ก็ขึ้นไปดักไว้ก่อน กันเป็นโจร กันเป็นโจรขึ้นมานี่ ไป เอา ผมก็ยังปล่อยให้เขา เข้ามาอยู่เนาะ พลาดเองนะครับเดินลูกนี้พลาดเอง ไม่น่าเขาให้เขาเป็นตัวนี้เลย ขึ้นไป ไม่น่าให้เขาขึ้นมาค้ำหมายเลข19นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีสำหรับเรานะครับ แต่เป็นตำแหน่งที่ดีสำหรับเขา เดินจับจังหวะผิดนิดหนึ่ง มานี่ ขึ้นไป ยกหางกลางปีกขึ้นมา เตรียมตั้งต่อ เอาละครับงานนี้ ขึ้นไป เตรียมตั้งต่อ21 17ไม่ได้ มานี่ ขึ้นไป เล่นยากเลยครับทีนี้ ยากทั้งคู่ เขาตัดสินใจต่อ เราก็ต่อเช่นกันเหรอวะงานนี้ ต่อเช่นกัน ขึ้นไป ขึ้นไป เหมือนหงายจะเสียเปรียบนิดๆนะครับ หมากของเรา ลงมาแล้ว แต่ถ้าปล่อยให้เราเข้ากินอย่างนี้ก็ไม่แน่ครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาจะต่อเดิน24 20ไม่ต่อนะครับ ไป จับกิน2ไม่ได้นะครับ โดนฆ่าทันที เอา <laughs> แกไม่เห็นเหรอ โอเค ไม่เป็นไรครับ ความคิดใครความคิดมัน แกอาจจะไม่เห็นจริงๆนะครับ คืออันนี้คือไล่หมากไม่ดีนะครับ จุดบกพร่องก็คือไล่หมากไม่ดี รีบมาจับกินเร็วเกินไป มาครับคู่ที่2ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ ขึ้นมานี่ มานี่ ปิดครับ ขึ้นไป ปิดครับ เต็มรูป เต็มรูปเอาต่อครับ ต่อขึ้นไป2มา6เอ้า2มา7งานนี้ ขึ้นตัวนี้ ตัวที่เขาล่มแล้วเขาแพ้นะครับ9มา14ร่มแล้วแพ้ ไม่ร่มนะครับงานนี้ไม่ร่ม ถ้าไม่ร่มก็ไปนี่ ถ้าขึ้นมาจะมาต่อก็มานี่เลย ต่อขึ้นมา ไปครับ มีคนดูอยู่หนึ่งท่านนะครับ มีคนดูอยู่หนึ่งท่าน มา ขึ้นไป เอาละครับยอมแพ้นะครับเพราะว่า เข้ารูปเป็นรองเยอะนะครับ ขึ้นไป ขู่ไว้ก่อนอย่าเพิ่งโจรนะจ๊ะ อย่าเพิ่งโจรเนาะ มานี่ เอาละครับ นั้นก็ขึ้นสูงเลยแสดงว่าเขาตั้งใจเป็นย่อสั้น ไม่เป็นนะ ไป เตรียมตั้งต่อ ขึ้นมา ไปครับ ขึ้นไปครับ มานี่ ไป ขึ้นมา ไปครับ เอาแล้วครับต่างฝ่ายต่างชิงจังหวะแล้วทีนี้ ไป เข้าฮอตไป ขึ้นไป ขึ้นมาเตรียมมาตั้งแผงฆ่าฮอตแน่ๆเลย มานี่ ฆ่าไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ยังฆ่าไม่ได้ จับกินเราแล้วงานนี้ จับไปนู่น ถอยมานี่ก่อน ขึ้นมาทำท่าจะมาฆ่าฮอต ไป มาแล้ว โอ้น่าจะเสมอนะครับ งานนี้ ขึ้นไป เฮ้ย ใช่ไหมนะเสมอไหม <laughs> ไม่ใช่จะแพ้แล้วเรา ดูหมากลอยๆยังไงไม่รู้ เอาแล้วครับเขาขึ้นมาอุดแล้ว ไปครับ ถ้าเขาเข้าฮอตเราก็ไปหมายเลข13นะครับ เรียบร้อยเลย เขาพลาดนะครับ พลาดที่เข้ากิน มาครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ ขึ้นไป ไปนี่ ขึ้นไปนี่ ตั้งขานี่ ไปนี่ครับ ตั้งมาเป็นสามเหลี่ยม ไปนี่ ขึ้นไป มานี่ โผล่ขึ้นไป มานี่ โผล่ขึ้นไป อุดครับงานนี้ คนละตัว ขึ้นไป ไปนี่ก่อน กินไหนดี กินไปตามหมายเลข30เขาปล่อยให้กิน จับนี่ จับกินสอง จับนี่ กินนี่ครับ กินสองไปฟากนู้น รอค่าฮอต ขึ้นไป ไปครับ ไป เตรียมตั้งต่อสอง มานี่ ขึ้นไป ไปนี่ ไป ขึ้นไปนี่ เอ้ย หมากอะไรวะเนี่ย <laughs> หมากอะไรวะเอ่ย น่าคิดเหมือนกัน ไป เผื่อได้ยิงสอง ขึ้นมา ไป ขึ้นไป หมอนี่ ไปครับ ขึ้นมาทางนู้น มุมนู้นเลย หนุนไป ตัวนี้น่าจะบีบเกมได้ดีแล้วนะครับสำหรับฝั่งเรา เขาเหลือแค่3 มา 8ทีนี้ โอ้3 มา 7งั้นก็เขาหมดแล้วทีนี้ เหลือ12 16ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว โอ้ต่อได้นี่โอ้ผมทำไมผมมองไม่เห็นแต้มนี้ <laughs> ไม่เห็นตัวนี้มันต่อได้เอาขึ้นไป มองไม่เห็นแต้มนี้เฉยเลย มองไม่เห็นตัวต่อ ลงมา กินหนึ่ง อ้าวปล่อยกินนะครับไม่เป็นไร กินไป ย้อนมากินเรา มานี่ ไปนู่นเลย ไปฆ่าฮอต ลงมาทางนี้ ไปเข้าฮอตตัวที่สองเกมนี้น่าจะยืดยาวแล้ว มานี่ ต่อเลยครับงานนี้พอดีเลยจังหวะมาลองท้ายให้ เอาละทีนี้ชนะแล้ว น่าจะเด็ดขาดแล้ว โอเคครับคู่แข่งยอมไป